สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับ วันนี้ก็ ตรงกับวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะครับผมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมขณะนี้เวลาก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าโมงครึ่งนะครับผมนี่นะครับผมบรรยากาศทางภาคตะวันออกของเรานะครับ ห้าโมงครึ่งก็ถือว่ามืดแล้วนะครับผมนี่นะครับผมตะวันก็ลับฟ้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวเต็มตัวนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะพามาชมบอนสีเช่นเคยนะครับผมเป็นบอนสีที่อยู่ในสวนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าวันนี้ผมมีแบ่งปันบอนสีต้นอะไรบ้างนะครับผมและมีบอนสีต้นอะไรที่ผมจะนำมาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ชมความสวยงามกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยนะครับ โอเคครับผม เราก็มาดูต้นแรกเลยนะครับผมต้นแรกก็จะเป็นนี่นะครับผมป้ายเบลเลอร์เลยนะครับมณีล้อมเพชรนะครับผมนี่ก็จะเป็นมณีล้อมเพชรนะครับหน้า original นะครับผมน้องก็มีความด่างแดงสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมใบใหม่น้องมาสวยงามมากครับผมนี่นะครับใบใหม่น้องมามีความ ด่างชมพูสวยงามมากครับผม นี่นะครับต้นนี้ก็แบ่งปันอยู่นะครับผมราคาน้องออกจะแรงนิดนึงนะครับผมอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมเพราะว่าน้องมีความเป็น original นะครับผมมีความสวยงามที่เหมือนต้นแม่พันธุ์นะครับผมนี่นะครับน้องไม่ได้แผงนะครับผมต้นนี้นะครับผมเป็นหน้า original เลยนะครับผมไม่มีความแผงนะครับนี่นะครับผมน้องก็จะด่างประมาณนี้นะครับผมด่างฮับฮาแบบนี้นะครับ ใครยังไม่มีพ่อแม่พันธุ์ในสวนนะครับผมก็นำเข้าไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้นะครับผมต้นนี้นะครับผมเหมาะที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์เลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นถัดไปนะครับผม โอ้ต้นถัดไปนะครับผมก็ จะเป็นณเมืองนนท์นะครับผมณเมืองนนท์ต้นนี้นะครับผมก็แบ่งปันอยู่นะครับผมณเมืองนนท์ต้นนี้นะครับผมก็แบ่งปันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนี่นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมน้องด่างโหดๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสวยงามมากครับผมต้นนี้ใบใหม่น้องก็มาด่างสวยงามมากครับผมต้นนี้นะครับนี่นะครับผมณเมืองนนท์ต้นนี้แบ่งปันอยู่นะครับใครสนใจก็ทักมานะครับผมไปดูต้นถัดไปนะครับผมต้นถัดไปก็จะเป็นนะครับผม มณีมรกตนะครับผมโอ้โหมณีมรกตต้นนี้สวยงามมากครับผมต้นนี้เปิดอยู่ที่นะครับผม หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมใครยังไม่มีมณีมรกตนะครับผมในสวนนะครับก็ทักมาได้นะครับผมต้นนี้เหมาะที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับผมนี่นะครับผมต้นนี้ออกจากแม่พันธุ์จากสวนอาจารย์เลยนะครับผมอาจารย์มงคลนะครับนี่นะครับผมมณีมรกตนะครับสวยงามมากครับผมนี่นะครับต้นนี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนี่นะครับ ชมความสวยจัดๆเลยนะครับผมน้องมีความป้ายชมพูป้ายแดงแบบนี้นะครับผมมีมณีบนใบแบบนี้นะครับ ไปดูต้นถัดไปนะครับผมต้นถัดไปนะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับผม ก็จะเป็นเจ้าปอแก้วนะครับผมเจ้าปอแก้วต้นนี้ผมก็แบ่งปันอยู่นะครับผมด่างลายปลาคาร์ฟแบบนี้นะครับผมนี่นะครับต้นนี้เปิดอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเนาะนะครับผมเจ้าปอแก้วแบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับนี่นะครับผมน้องมีความสวยงามนะครับผมด่างลายปลาคาร์ฟนะครับนี่นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมใครสนใจเนาะเดี๋ยวน้องก็จะกลับสีชมพูมานะครับผมแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยเนาะครับผมเจ้าปอแก้วนะครับ ไปดูต้นถัดไปนะครับผมก็จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดครับผมต้นนี้นะครับผมเมืองเกาะเกร็ดต้นนี้นะครับผมโอ้น้องมีความสวยนะครับ ต้นนี้ก็จะลดราคาให้นะครับผมเฉพาะคลิปนี้นะครับก็เปิดอยู่ที่นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเนาะนะครับผมใครสนใจนะครับ นี่นะครับผม ลายหินอ่อนด่างลายวากิวแบบนี้นะครับผมหินอ่อนด่างลายวากิวนะครับผมสวยๆด่างฮับฮับแบบนี้นะครับเจนสองนะครับผมน้องมีสีชมพูขอบใบนะครับผมเรียกเจนสองเนาะนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับ ราคาก็เบาๆนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมอ่าไปดูต้นถัดไปนะครับผมต้นถัดไปก็จะเป็นนางรากสดเทวีนะครับนางรากสดเทวีรู้สึกว่าน้องจะแดงสดสวยงามมากครับผมต้นนี้นะครับต้นนี้เปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมว่าน้องมีความโตแล้วนะครับผมก็จะได้แพ็คยากนะครับการแพ็คส่งก็จะยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าน้องโตมากแล้วนะครับผมเหมาะที่จะนำไปเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วนะครับผมเห็นในไลฟ์สดก็ตามหานางรากสดอยู่นะครับผมบางท่านก็ยังไม่มีเนาะนะครับผมนางรากสดเทวีนะครับ นะครับผมน้องมีความ เขียวเป็นขี้ม้านะครับผมแดงสดๆแบบนี้นะครับผมผมไม่ได้ล้างใบเนาะนะครับผมใบเขาก็จะเปื้อนฝุ่นนะครับผมเปื้อนฝุ่นคล้ายๆขี้ม้านะครับ ไปดูต้นเบบีกันบ้างครับผมโอ้โหนี่ก็จะเป็น เมืองเกาะเกร็ดต้นหนึ่งนะครับผมนี่เนาะเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมต้นนี้ก็ ยังไม่ได้แบ่งนะครับผมเพราะว่าน้องยังเล็กอยู่นะครับถ้าใครรับก็สองร้อยห้าสิบบาทครับผมเอาไปเลยครับผมสองร้อยห้าสิบบาทเนาะนะครับผมต้นเล็กๆแบบนี้น่ารักน่ารักตะมุตะมิครับผม เอาไปดูต้นถัดไปนะครับผมต้นถัดไปก็จะเป็นโอ้นี่ก็ นี่เนาะเป็นบอนเก่าแล้วนะครับผม นี่นะครับผมน้องก็มีความสวยนะครับผมเป็น นพเก้านะครับผมนี่นะครับนพเก้าแล้วก็ชายชนนะครับผมแล้วก็มีศิลาหุ้มทองนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผม ก็แบ่งปันกันอยู่นะครับผมใครอยากได้ก็ทักมานะครับผมเนาะนะครับผมราคาเบาเบาหลักร้อยนะครับผม ร้อยกว่าบาทนะครับ เอาไปดูต้นถัดไปนะครับผม ต้นถัดไปก็ จะพามาชมนะครับผม นี่ก็จะเป็น ศิลานักปราชญ์นะครับผมนี่นะครับ ต้นนี้ก็ เปิดอยู่นะครับผมต้นนี้ก็เปิดอยู่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมศิลานักปราชญ์เนาะนะครับผม แค่เคี่ยวออกมาจากต้นนี้นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูต้นแม่เนาะนะครับ อ่ะต้นแม่เขานะครับผมเดี๋ยวพามาชมต้นแม่นะครับผมศิลานักปราชญ์นะครับนี่ครับผม นี่แม่เขานะครับผม อันนี้แม่เขานะครับก็คือผมแยกเขี้ยวออกไปจากต้นนี้นะครับผมศิลานักปราชญ์เนาะนะครับผมน้องก็มีปลายป้ายนะครับผมนี่นะครับ น้องมีความป้ายความด่างอยู่นะครับผมนี่นะครับ ศิลานักปราชญ์นะครับผมนี่ต้นแม่เขาเนาะนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ ผมก็แบ่งปันอยู่นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมศิลานักปราชญ์เนาะนะครับใครสนใจนะครับผมต้นนี้นะครับผมศิลานักปราชญ์นะครับซึ่งซึ่งแยกออกมาจากต้นนั้นนะครับผมแยกออกมาจากต้นเมื่อกี้นี้นะครับผมแยกเขี้ยวออกมาเนาะนะครับผมแยกเขี้ยวออกมานะครับนี่เขามีความป้ายนิดๆนะครับผมขอไปเห็นไหมครับห้าร้อยห้าสิบบาทเองนะครับผมราคาเบาๆเนาะแบ่งปันกันไป อ่ะต้นนี้ก็ศิลานักปราชญ์เหมือนกันนะครับผม ศิลานักปราชญ์ต้นนี้ ก็แบ่งปันนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่เนาะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมราคารวมส่งนะครับ นี่นะครับผมแบ่งปันกันไปเนาะนะครับผม แล้วก็ไปดูอีกนะครับผม อ่านี่ก็เป็นณเมืองนนท์นะครับผมณเมืองนนท์แบ่งปันนะครับผมอ่าสายแบ่งปันนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมณเมืองนนท์เนาะนะครับผมเอาไปลุ้นนะครับผมก็มีเพื่อนๆเขาป้ายเยอะแล้วนะครับผมที่แบ่งปันกันไปก็เหลือแค่สามต้นนะครับผมมีต้นนี้แล้วก็ต้นนี้นะครับผมแล้วก็มีต้นนี้นะครับผมน้องก็ยังเล็กอยู่ ผมแบ่งสองต้นเนาะวันนี้ต้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่ทับหนึ่งนะครับ หลอดใหม่น้องมาแล้วนะครับผมแดงๆมาแล้วนะครับทับหนึ่งนะครับผมณเมืองนนท์เอาดูต้นถัดไปครับผมทับสองครับผมณเมืองนนท์ครับสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับแดงๆแบบนี้เลยครับผม เอาไปลุ้นป้ายนะครับผมส่วน เอ่อเพื่อนๆเขาก็ป้ายกันหมดแล้วเนาะนะครับผมโอ้โหนี่ก็จะเป็น <laughs> ผมยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยนะครับผมยังไม่แยกใส่กระถางเนาะนะครับผมบอนสีก็ขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับผมนี่ก็คือ ความสำเร็จนะครับผมในการผ่าหัวบอนสีของเราเนาะนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับผมคนไหนที่ผ่าเน่าผ่าเสียก็ต้องเรียนรู้นะครับผมว่าจะทำยังไงนะครับในอนาคตเราจะผ่าได้ไหมนะครับผม นี่นะครับผม ก็มีต้นเผือกๆมานะครับผมแล้วก็ บอนสีก็กำลังงอกนะครับผมนี่นะครับหน้าหนาวอาจจะงอกช้านิดหนึ่งนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ผมก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็พาชมบอนสีไซส์แม่พันธุ์นะครับสวยๆเนาะนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมพาชมบอนสีไซส์แม่พันธุ์นะครับนี่ก็เป็นสาวนครชัยศรีนะครับผม เวลาน้องเขาโตสุดๆแล้วนะครับผมน้องก็จะ ป้ายน้อยนะครับผมซึ่งเขาจะสร้างหัวนะครับผมเขาก็เลยจะป้ายน้อยนะครับผมต้องเข้าใจในการเลี้ยงบอนสีด้วยนะครับส่วนจะป้ายไม่ป้ายนะครับผมดูตัวอย่างนะครับนี่นะครับผมใบตอนที่เขาเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับเขาจะป้ายดีนะครับผมแต่พอหัวเขาแก่เต็มที่แล้วนะครับผมเขาก็จะมีความป้ายที่น้อยลงนะครับผมนี่นะครับก็คือเขาจะผลิตหัวให้หัวใหญ่นะครับผมเขาก็จะขยายพันธุ์เองนะครับผม โอ้ดูเมืองเกาะเกร็ดต้นนี้ครับผมนี่ก็คือหน่อเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมแบ่งปันอยู่นะครับใครสนใจหน่อนี้ก็อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหน่อนี้นะครับผมนี่ก็คือแม่พันธุ์นะครับผมแม่พันธุ์นะครับนี่นะครับ ใครสนใจเนาะนะครับผมเมืองเกาะเกร็ดหน่อเมืองเกาะเกร็ดต้นนี้นะครับนี่นะครับผม นี่คือแม่พันธุ์นะครับผมนั่นคือหน่อนะครับ หน่อสวยงามมากครับผมแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมใครสนใจหน่อนี้เนาะนะครับ นี่นะครับผมก็จะพาชมบอนสีนะครับผม นี่เป็นมณีล้อมเพชรแผงนะครับผมโอ้ย น้องด่างสวยงามมากครับผมดู นี่นะครับ ความสวยนี่นะครับผมโอ้โหกินขาดเลยนะครับผมมณีล้อมเพชรแผงต้นนี้ครับ สมบูรณ์แบบครับผมเหมาะที่จะไปตั้งในโรงแรมนะครับผมหรือว่าบ้านสวยๆนะครับผมนี่นะครับใบน้องสวยงามมากครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมที่แวะเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมที่แวะเข้ามาช่วยอุดหนุนบอนสีที่สวนทรัพย์เจริญพรบอนสีก็ขอให้ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมปลอดโรคปลอดภัยนะครับผมคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนานะครับผมรวยๆเฮงๆนะครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ